ก็โอเคนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปคั่นแล้วกันนะครับ ผมจะมา บอกนะครับว่า ไอตัววิธีการจัดเซตแบบถูกๆเนี่ยทำกันยังไงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหน budget น้อยๆนะครับ งบประมาณไม่ได้เยอะมากเนี่ย ก็มาดูเซตนี้กันได้นะครับ โอเค จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับผมโอเคครับผมเรื่องของคลิปนี้นะเกิดขึ้นมาเพราะว่าอย่างนี้เลย ตัว HiveOS นะเช้านี้ผมล็อกอินเข้าไปใน HiveOS ไม่ได้เนาะตอนแรกว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง 3060 กับ 3060 Ti ที่เป็นรุ่น LHR นะครับแต่ว่า มันล็อกอินไม่ได้เนาะก็เข้าไปจูนไม่ได้นะครับแต่ในมือถือทำได้อยู่นะแต่ในเว็บเนี่ยมันเข้าไม่ได้ทีนี้ผมก็เลยว่างั้นก็เปลี่ยนคอนเทนต์นะเดี๋ยวมีคอนเทนต์เยอะนะเอาเป็นว่าวันนี้นะเอาเป็นตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับมีคนถามมาเยอะนะครับว่า จัดเซตที่มันแบบว่าไม่แพงมากเนี่ยทำยังไงได้บ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ไปดูที่หน้าจอกันเลยนะถูกจริงๆ อุ้ย เน็ตกระตุกเลยนะฮะ อ่ะ ก็อันนี้นะครับผมจะ ขออนุญาตใช้เป็นตัวเว็บ Advice นะครับ จริงๆ JIB ก็ได้นะอ่ะ Advice JIB ได้หมดนะครับ พอเราเลือกมาตรงหมวดที่เป็น Computer DIY อันนี้นะครับ มันจะมี อันนึงนะอยู่ไหนอ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย เอาหาไม่เจอละโทษทีนะ <laughs> หายไปซะงั้น ตรง VGA แล้วกันเนาะเนี่ย graphic card แล้วกันเนาะ มันก็จะไม่ได้มีการ์ดอะไรเหลือให้เรากดแล้วนะครับทีนี้เนี่ย เราก็ถ้าเรา เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นแล้วกันจะบอกแค่นี้แหละจะพูดทำไมให้ยากนะ <laughs> คือการ์ดที่มีเนี่ยอย่าไปซื้อมาขุดแล้วกันเนาะอันนี้มัน ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะเนี่ยพวก730หรือว่าตระกูลที่เป็น1650นะก็ถามว่าได้ไหมมันได้อยู่แต่ว่าก็อย่าเอามาขุดแล้วกัน เก็บไว้นะครับ Quadro นี้ผมไม่เคยลองนะใคร ลองดูก็ได้นะครับ อาจจะดีหรือไม่ดีอันนี้เราไม่รู้นะ มันไม่มีตัวไอ้ที่ขุดแรงๆแล้วว่าไอ้ A4000 อะไรเนี้ยมันไม่มีเนาะเอาเป็นว่าหมวดนี้นะก็เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันนะครับทีนี้หลักๆเนาะเราก็มาดูชิ้นส่วนอื่นกันก่อนนะครับ อันแรกเลยเนาะก็เป็นเมนบอร์ดนะ ผมจะคีย์ในช่องนี้ว่า 1,200 แล้วก็ ASUS นะครับ ช่วงนี้ผมรัก ASUS นะ ASUS Thailand ส่งสปอนเซอร์มาเดี๋ยวนี้ <laughs> อันเนี้ยนะ คือชุด budget เนาะมันก็ต้องถูกที่สุดนะครับ ก็ เลือกเลยนะรุ่นไหนถูกสุดเราเอารุ่นนั้นนะครับใช้งานได้นะเดี๋ยวนะ เอาเป็นตัวนี้นะ 2,190 นะครับ อันนี้ถูกสุดละ อ่ะ เทียบกัน2ตัวนี้เนาะME กับ MK นะครับอันนี้น่าจะอร่อยเฮ้ย อันนี้นะราคาต่างกัน5บาทนะครับแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในไส้ในมันนะครับ เท่าที่ดูคร่าวๆตรงนี้เนี่ยก็แทบจะ อ๋อต่างกันตรง PCIe slot นะครับอันนี้2กับอันนี้3นะครับ เราก็มาคลิกดูนะ โอเคอันนี้มันมาแค่2สล็อตนะครับ ส่วนตัวนี้นะมาด้วย3สล็อต งั้นผมก็ขอเลือกเป็นตัว ชิปเซ็ตที่เก่าหน่อยนะครับอาจจะรุ่นต่ำกว่าหน่อยเนาะเป็น410นะครับ แต่ว่าก็จะได้ตัวสล็อตมาที่3สล็อตนะครับ ก็คือเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะสรุปเลยว่า S410 นะครับ H นี้ก็กดใส่ตะกร้าไปนะถูกกว่า5บาท แถมได้สล็อตเพิ่มมารูหนึ่งนะอ่ะทีนี้เราก็มาเลือกตัว CPU กันนะครับ1200โอ้ก็ Intel นะครับ เป็นไปเลย โอ้ยมีตัวน่าจะมีตัวถูกอยู่นะ วันนี้เนี่ย โชคดีจริงๆ ไอ้ เน็ตเป็นไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ก็เน้นตัวถูกเหมือนเดิมนะครับบอกเลยไม่ต้องใช้ตัวแพงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอา CPU มาขุดทีนี้ก็แรมนะครับ เอาเป็น DDR4 นะครับ จะลอง search DDR4 ทั้งหมดดูก่อนนะว่ามีตัวไหน ถูกที่สุดนะ search ไปเลย โอเค มันมีปุ่มเรียงไหมเนี่ยเรียงราคาถูกเลยนะ ไม่มีเนาะ ดูด้วยสายตาตัว800นี่แล้วกันเนาะ4 กิกก็พอนะครับ825 บาทใส่ไปเลย ใส่ตะกร้าไปเลยนะ ทีนี้มันก็ยังขาดตัวอะไรอีกอะ power นะ power supply ก็คือเราก็ต้องมาเลือกละ power เนี่ยอาจจะต้องเลือกเป็นตัวที่ ถ้าเอาแบบ budget เนาะก็เอา ขับการ์ดจอได้สักใบ2ใบเนาะเอาแค่650 วัตต์พอนะครับ จริงๆ550 วัตต์เนี่ยก็ได้อยู่นะแต่ว่าเอาเป็น ตัว650แล้วกันนะ มา ก็ใช้ได้หมดนะ จริงๆ ถ้าเราใช้โหลดไม่ได้เยอะนะครับ ก็เลือกเป็นตัวไม่ต้อง เวอร์วังอะไรมากเนี่ย เอาตัวสัก เฮ้ยไอ้800นี้เดี๋ยวเลื่อนไปก่อนนะ เอาสัก1,800แล้วกันนะ เอาเป็น Cooler Master ตัวนี้แล้วกันเนาะ1,855 บาท ใช้ได้เหมือนกัน Gigabyte เอา Cooler Master แล้ว เฮ้ยหรือนี่ตัวไหนดี เลือกไม่ถูกเลย เอาเป็น Semi Modular แล้วกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะ แพงกว่า 5 บาท ขยับสายได้ด้วย ประมาณนี้นะ เรียบร้อยนะครับ จบแล้ว ทีนี้ก็มาค้นหาตัวเนี่ยนะ แล้วก็ จะได้ชุด budget นะ อยู่ที่ราคา 6,600เองอะนะ เป็นเซตแบบ ง่ายๆเนาะเนี่ย 6,600 บาท วันนี้ ผมมีปัญหากับอินเทอร์เน็ตนะเนี่ยนะ เอาเป็นว่าดูช่องนี้แล้วกันนะ เนี่ยนะ 6,590 บาทนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใช้ Hive ก็ซื้อ USB กันด้วยนะ USB ก็คีย์ว่า SanDisk นะครับ SanDisk 32 กิกนะครับ ถ้าจะลอกตัวที่ผมเคยทำคอนเทนต์ไปนะ ก็ตัวละ 125 บาทนะ เท่าที่กดอยู่ทุกวันนี้นะ เดี๋ยวนะ จะเป็นตัวหน้าตาตัวนี้นะ recommend นี้เลยนะ ใส่ตะกร้าไปเลย ตึ้ง 6,715 บาทนะครับ ชุดนี้เนี่ยใช้ขับการ์ดได้ทุกรุ่นนะ ตัวนี้บอกเลย ก็คือถ้ารุ่นใหญ่ก็อาจจะใส่แค่ใบเดียวนะ ถ้ารุ่นเล็กก็อาจจะได้สัก2ใบ3ใบได้เลยนะ ถ้าหัวมันพอนะ4ใบก็ยังพอไหวนะ ตัว 650 วัตต์ตัวนี้นะครับ 3-4 ใบได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอามาใช้เป็นรุ่น 2060 ก็อาจจะได้แค่2ใบนะ แต่ว่าถ้าเกิดขุด Ethereum ก็4ใบก็ไหวนะ เพราะว่าตัวหนึ่งก็วิ่งประมาณ100วัตต์ประมาณนี้นะครับ100วัตต์ก็4คูณ4ก็400แต่ว่ามันจะปิ่มๆนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็น 2060 นะครับ ก็ใช้แค่ถ้าขุด Ethereum ก็3ใบก็พอนะครับพ่วง power 2ตัวนะครับ ถ้าใครทำเป็นระบบ6ใบเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่า เออ มันจะใส่การ์ดได้กี่ใบอะไรเงี้ยเนาะตัวบอร์ด ASUS ตัวนี้นะก็จริงๆด้วยตัวสล็อตมันเองนะก็จะใส่ได้4ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มก็เอา1ออก4มาแปลงนะครับ แค่นั้นเอง เนี่ยนะชุด budget จะอยู่ที่เท่านี้เลย ซึ่งเพื่อนๆลอกไปเลยแล้วก็ไปหาการ์ดจอนะเอามาใส่ประกอบเองจบนะง่ายสุดละ ส่วนแหล่งการ์ดจอเนาะการ์ดจอก็ ต้องไปหาแหล่งที่เชื่อถือได้เนาะ ผมก็เข้า Facebook นี่แหละนะใน Facebook นี่ การ์ดจอมือหนึ่งนะแอดมิน4 กุมภาอันนี้นะครับไปหาได้เลยนะ คือมีคนมาโพสเนี่ยถ้าเกิดอยากได้เนี่ย160 Ti 21,000เนี่ย ก็เอามาบวกกันกับไอช่องเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เรา บวกกันไปเท่าไหร่วะเนี่ย6,715 บาทนะครับ ก็คือเอา 21,000นะ บวก 6,800แล้วกัน โอเคก็เนี่ยชุดนี้อยู่ที่ 28,000ประมาณนี้เนาะ ประกอบกันได้เลยนะ ขุดได้แน่นอน 100% นะ confirm <laughs> อันนี้ก็จะเป็นชุด budget สุดนะครับก็ตกราคาประมาณนี้แหละ ถ้าประกอบเองนะครับแต่ถ้าให้ผมประกอบก็จะมีค่าแรงประกอบเพิ่มไปนะประมาณ 30,000 30,000 นิดๆนะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้เลย ใกล้เคียงนี้นะ โอเค ก็คงจะได้ไอเดียกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก <laughs> คลิปขั้นกลางนะตอบคำถามเพื่อนๆว่าชุด budget เนี่ยถูกสุดมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะก็ตกประมาณ 30,000 บาทจริงๆหย่อน 30,000 ไปอีกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปหาของได้ถูกกว่านี้ก็ ราคามันก็ถูกกว่านี้ ตามนั้นเลยนะ โอเคใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดนะครับแล้วก็ ติดกระดิ่งกันด้วยนะโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนร้าน iPitch Studio ใน Shopee นะครับจริงๆมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะผมลืมบอกไปว่ามันจะต้องใช้เคสนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปอุดหนุนเคส rig ผมได้นะก็ถ้าเป็นตัว4ใบประมาณนี้ก็จะมี rig 4ใบนะ650 บาท ส่งได้นะทั่วไทยนะครับโอเคอยู่ใน Shopee นะอ่ะไปอุดหนุนกันได้โอเคขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม